สวัสดีนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ค่ะ เป็นโจทย์เคมี A-level ในเรื่องของไฟฟ้าเคมีค่ะ ไปดูโจทย์ข้อที่หนึ่งค่ะหนึ่งนะคะ เมื่อดุลสมการรีดอกซ์ต่อไปนี้ในสารละลายเบสนะเขากำหนดปฏิกิริยาให้นะคะ เขาบอกว่าเลขสัมประสิทธิ์ด้านหน้าสารสองตัวนี้นะคะ จะมีค่าเท่าไหร่ตามลำดับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราต้องไปทำการดุลสมการนะคะ ไปดุลสมการค่ะ การดุลสมการในที่นี้ เนื่องจากว่าในสมการมีโปรตอนอยู่ด้วยนะคะ การดุลสมการเราจะต้องดุลโดยใช้ครึ่งปฏิกิริยาค่ะ แยกดุลทีละครึ่งปฏิกิริยานะคะ ถามว่าเราจำเป็นจะต้องไปหาเลขออกซิเดชันก่อนไหม อันนี้สามารถข้ามขั้นตอนได้เลยในการทำข้อสอบเพื่อความรวดเร็วนะคะ เราสามารถแยกออกมาทีละครึ่งแล้วก็ดุลทีละครึ่งปฏิกิริยาได้เลย โดยที่ไม่ต้องหาเลขออกซิเดชันค่ะ เรียนดูสารด้านนี้ค่ะ เปลี่ยนไปเป็นสารฝั่งนี้ นี่สองตัวนี้ค่ะ สารตัวนี้ค่ะ สองตัว เปลี่ยนไปเป็นอะไรเอ่ย นี่ค่ะ อ่า คราวนี้แยกออกมาดุลทีละครึ่งได้เลยนะคะ เอช จี สอง พี โอ สี่ เปลี่ยนไปเป็น เขียนสารตั้งต้นและสารผลิตภัณฑ์ลงไปค่ะ เสร็จแล้วตัวแรกที่เราจะต้องดุลก็คือเมอร์คิวรีค่ะ เมอร์คิวรีด้านซ้ายเป็นสอง ด้านขวาเราก็เติมสองเข้าไปเพื่อให้เท่ากัน ต่อไปดุลฟอสฟอรัสซึ่งเท่ากันอยู่แล้วนะคะ ต่อไปดุลออกซิเจนเท่ากันอยู่แล้วก็คือสี่เท่ากัน ต่อไปดุลไฮโดรเจนค่ะ อ่า ด้านขวามีสอง ด้านซ้ายมีหนึ่ง เราก็ดุลไฮโดรเจนโดยการเติมโปรตอนเข้าไปหนึ่งโปรตอนนั่นเองค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ อ่า คราวนี้ต่อไปสุดท้ายเลยในการดุลก็คือดุลประจุไฟฟ้านะคะ โดยการเติมอิเล็กตรอนค่ะ อ่ะ ลองดูด้านนี้ประจุศูนย์กับลบหนึ่งรวมเป็นลบหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ศูนย์กับบวกหนึ่งรวมเป็นบวกหนึ่ง เติมอะไรลงไปดี อ่ะ ขออภัย เติมอะไร เติมอิเล็กตรอนลงไปด้านไหนดี เติมลงไปด้านซ้ายค่ะ บวกไปสองอิเล็กตรอน ก็จะทำให้ตรงนี้มีประจุเป็นลบสองนะคะ ลบสองรวมกับบวกหนึ่งก็จะเท่ากับลบหนึ่ง อ่ะ ก็จะทำให้ประจุไฟฟ้าเท่ากันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ การดุลครึ่งปฏิกิริยาครึ่งแรกนะคะ เสร็จแล้วดุลอีกครึ่งหนึ่งค่ะ อ่ะ จริงๆแล้วถามว่าเราไม่หาเลขออกซิเดชันแล้วเรารู้ไหมว่าปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันหรือรีดักชันดูได้จากการที่อิเล็กตรอนเนี่ยเราบวกเข้าไปด้านซ้ายนะคะ อ่ะ ถ้าเราบวกฝั่งนี้หมายความว่าสารด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะรับอิเล็กตรอน เมื่อรับอิเล็กตรอนแสดงว่ามันเกิดปฏิกิริยารีดักชันนั่นเองนะคะ อ่า โอเค ต่อไปค่ะ เราจะไปดุลครึ่งอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันค่ะ อ่า เขียนสารลงไปนะคะ สารตั้งต้นเปลี่ยนไปเป็นสารผลิตภัณฑ์อะไรค่ะ ก็เป็น เอ ยู ทองคำนะคะ กับคลอไรด์ออนเปลี่ยนไปเป็น เอ ยู ซี แอล ดุล เอ ยู ก่อน ดุลทองคำหรือโกก่อนนะคะ ซึ่งในที่นี้เท่ากันอยู่แล้วค่ะ ก็คือ หนึ่ง นะคะ ต่อไปดุลดุลคลอรีน ด้านขวามี สี่ ก็เติม สี่ คลอไรด์ออนนะคะ อ่า ก็จะทำให้คลอรีนเท่ากัน ต่อไปดุลประจุไฟฟ้าค่ะ ด้านซ้ายพอเติม สี่ เข้าไป ก็จะทำให้ด้านซ้ายเนี่ยมีประจุเป็นลบสี่นะคะ ส่วนด้านนี้มีประจุเป็นลบหนึ่งอ่ะเราจะดุลเติมอิเล็กตรอนเพื่อดุลประจุไฟฟ้า เราก็จะเติมเข้าไปด้านขวาอีกสามอิเล็กตรอนนะคะอ่ะลบสามรวมกับลบหนึ่งก็จะเท่ากับลบสี่อิเล็กตรอนก็จะเท่ากันนะคะอ่าดุลประจุเสร็จแล้วค่ะ ขั้นต่อไปเราก็จะจับสองครึ่งปฏิกิริยามารวมนะคะ ในการรวมต้องทำให้อิเล็กตรอนมันเท่ากันก่อนนะคะอ่าเห็นไหมคะ ตรงนี้เป็นออกซิเดชันเพราะว่ามีการให้อิเล็กตรอน อิเล็กตรอนที่ให้เนี่ยจะเขียนไว้ฝั่งขวาของสมการนะคะอ่าคราวนี้เราจะหาตัวเลขมาคูณค่ะ เพื่อทำให้เอ่อจำนวนอิเล็กตรอนของแต่ละครึ่งปฏิกิริยามันเท่ากันแล้วค่อยจับรวมนะคะอ่าเติมอะไรดีนะตรงนี้ระหว่างสองกับสามคอรนอก็คือหกเพราะฉะนั้นเราก็จะหาตัวเลขมาคูณเพื่อให้เท่ากับหกอิเล็กตรอนเท่ากันนะคะ สมการนี้ก็จะคูณเข้าไปด้วยสามค่ะอ่าด้านล่างก็จะคูณเข้าไปด้วยสองนะคะ เอาสามคูณเข้าไป ตรงนี้เติมสามเข้าไปด้านหน้า ตรงนี้เติมสามค่ะ อิเล็กตรอนจากเดิมมีสองอิเล็กตรอนนะคะ คูณสามก็จะเท่ากับหกอิเล็กตรอนค่ะอ่าตรงนี้จากเดิมมีสองเมอร์คิวรีนะคะ เติมคูณกับสามก็เท่ากับหก อันนี้ก็เติมสามเข้าไปได้เลยนะคะ ด้านล่างคูณสองเข้าไปค่ะ ตรงนี้ก็เติมสองนะคะอ่าอันนี้ก็จะเท่ากับสองคูณสี่ก็เท่ากับแปด ตรงนี้ก็เท่ากับสองอันนี้ก็คือหกอิเล็กตรอน โอเค ได้หกอิเล็กตรอนแล้วนะคะ ก็จับรวมด้านซ้ายกับขวาก็เอามาลบกันทำให้อิเล็กตรอนหมดไปนะคะที่เหลือค่ะ จับรวมอีกรอบหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะได้เป็นสาม เอช จี พี โอ สี่ ค่ะ บวกกับสามโปรตอนนะคะ บวกกับด้านซ้ายสอง เอ ยู แปด ซี แอล ลบ ได้เป็นหก เอช จี ตรงนี้เป็นสาม เอช สอง พี โอ สี่ ลบนะคะ ตรงนี้เป็น สอง เอ ยู ซี แอล สี่ นะอาโจทย์ถามว่าอะไร หน้าโปรตอนตัวเลขด้านหน้าโปรตอนคืออะไร หน้าโปรตอนก็คือเลขสามค่ะ แล้วก็หน้า เอ ยู ซี แอล ลบสี่ก็คืออ่ะสี่ลบก็คือเลขสองนะคะ ไปดูว่าตรงกับโจทย์ข้อไหนก็คือสามกับสองอ่าก็ตรงกับโจทย์ข้อที่สองนั่นเองนะคะ ก็ได้คำตอบแล้วหลังจากที่เราดุลสมการแล้วก็แยกทีละครึ่งจับมารวมนะคะ ได้สมการที่ดุลเรียบร้อยก็เป็นตัวเลือกข้อสองเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะอ่าโจทย์ข้อต่อไปค่ะ กำหนดปฏิกิริยากและขอข้อใดถูกต้องนะคะ เขาบอกว่าเลขออกซิเดชันของตัว reduce นะในปฏิกิริยากเปลี่ยนแปลงไปอ่าตัวเลือกห้าข้อค่ะแล้วก็เมื่อดุลสมการในปฏิกิริยาขอนะคะ เลขสัมประสิทธิ์หน้าโปรตอนก็เท่ากับตามลำดับเลยค่ะอ่าคราวนี้เราก็จะไปหาเลขออกซิเดชันในปฏิกิริยาก่อนปฏิกิริยากรนะคะ เพื่อที่จะหาตัว reduce ค่ะอ่าถ้าเราน่าจะคุ้นเคยกับตัวนี้แล้วนะคะไนโตรเจนเลขออกซิเดชันเป็นบวกห้าตรงนี้เป็นเท่าไหร่เอ่ย บวกสองค่ะอ่าของซัลเฟอร์ตัวนี้เป็นลบสองนะคะอันนี้เป็นศูนย์นะ จากลบสองเป็นศูนย์เพิ่มหรือลด เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นแสดงว่ามันให้อิเล็กตรอน เมื่อให้อิเล็กตรอนตัวนี้เป็นตัว reduce ได้ตัว reduce แล้วนะคะ ตัว reduce ก็คือไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือแก๊สไข่เน่า เลขออกซิเดชันจากลบสองเพิ่มไปเป็นศูนย์ เพราะนั้นเลขออกซิเดชันเพิ่มสอง เพิ่มสองคือตัวไหน ตัวเลือกที่หนึ่งกับตัวเลือกที่สามนะคะอ่าถามว่าดูต่ออีกได้ไหม ถ้าจะเขียนต่อก็ได้ค่ะ ตรงนี้ก็คือตัวไนตริกกรดไนตริกเนี่ยเลขออกซิเดชันลดลงมันก็คือเป็นตัวออกซิไดซ์ลดลงไปสองนะคะอ่าคราวนี้ข้อขอเนี่ยเราต้องไปดุลสมการนะเพื่อหาตัวเลขหน้าโปรตอนนะคะอ่าดุลสมการค่ะ ก็เหมือนเดิม ถ้าในปฏิกิริยามีโปรตอนแสดงว่ามันเกิดขึ้นในสารละลายกรดนะคะ เราก็จะต้องดุลโดยใช้ครึ่งปฏิกิริยา แยกดุลทีละครึ่งค่ะ ตัวนี้กับตัวนี้นะคะแยกออกมา ซี อาร์ สาม บวกนะคะเปลี่ยนไปเป็นโครเมียม ทีไอออน ไดโครเมตไอออนค่ะ โอ เจ็ด สอง ลบนะคะอ่าดุลโครเมียมก่อน ด้านนี้เราก็จะเติมสองเข้าไปหน้าโครเมียม ต่อไปดุลออกซิเจนเติมเจ็ดเข้าไป เจ็ด โมเลกุลของน้ำนะคะ เพื่อทำให้ออกซิเจนเป็นเจ็ดเท่ากัน ต่อไปก็ดุล ไฮโดรเจนโดยการเติมโปรตอนค่ะ ก็จะเติมเข้าไปทั้งหมด สิบสี่ โปรตอนนะคะต่อไปก็จะดุลประจุค่ะ ด้านนี้ประจุรวมเป็นบวกหก อันนี้ศูนย์นะ รวมก็จะเป็นบวกหก ฝั่งนี้เป็นลบสอง ตรงนี้เป็นบวกสิบสี่ รวมแล้วก็เท่ากับบวกสิบสอง เติมเข้าไปหก อิเล็กตรอนนะคะ เพื่อให้ ประจุรวมเป็น ลบหกกับบวกสิบสองเป็นบวกหกนะคะอ่ะประจุก็จะเท่ากันแล้วนะคะอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยโจทย์ถามว่าหน้าโปรตอนคืออะไรนะ จริงเราอาจจะตอบตัวนี้เลยก็ได้นะคะ แต่เราก็ไปดูก่อนว่า อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะมีโปรตอนอยู่ไหมนะคะ ก็ไปดูอีกครึ่งปฏิกิริยาหนึ่งนะ ก็คือเขียนแยกออกมาค่ะ ก๊าซคลอรีนนะคะ เปลี่ยนไปเป็นคลอไรด์ไอออนค่ะ ก็ดุลคลอรีนนะคะ ก็เติม สอง เข้าไปหน้าคลอไรด์ไอออนค่ะ คลอรีนเท่ากันแล้วไม่มีออกซิเจน ไม่มีไฮโดรเจน เพราะนั้นไปดุลประจุได้เลยนะคะ ด้านนี้สองลบก็เติม สอง อิเล็กตรอนค่ะ เสร็จแล้วนะคะต่อไปจับรวม สอง ครึ่งปฏิกิริยาพอจับรวมเนี่ยต้องทำให้อิเล็กตรอนเท่ากัน จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถตอบได้เลยนะคะว่าหน้าโปรตอนเนี่ยก็คือ สิบสี่ เนื่องจากว่าอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยไม่มีโปรตอนนะคะ ไม่มีโปรตอนที่จะต้องไปบวกหรือไปลบแล้ว เพราะนั้นเนี่ยตอบได้เลยนะคำตอบก็คือข้อที่เท่าไหร่คะ อ่า ตัวนี้ค่ะ สิบสี่ เพราะนั้นตอบข้อหนึ่ง อ่า เราได้คำตอบคือข้อหนึ่งแล้วนะคะ ถ้าในการทำข้อสอบเวลาจำกัดเนี่ยเรียนตอบข้อหนึ่งได้เลย แต่เดี๋ยวครูขออธิบายให้จบในเรื่องของการดุลสมการนะคะ อ่า อันนี้เราก็จะรวมสองครึ่งปฏิกิริยาเข้าด้วยกัน ถ้าในกรณีที่โจทย์ถามหาต่อนะคะ อ่า เราก็จะทำให้จำนวนอิเล็กตรอนเนี่ยของปฏิกิริยาด้านบนก็คือ oxidation เพราะว่าอิเล็กตรอนอยู่ด้านขวามีการให้อิเล็กตรอนนะคะ ด้านล่างก็คือปฏิกิริยา reduction นะ คลอรีนรับอิเล็กตรอน อ่ะ ก็ทำให้อิเล็กตรอนเท่ากันโดยการคูณ สาม เข้าไปค่ะ อ่ะ ตรงนี้ก็จะคูณ สาม เข้าไปนะคะ อ่า ตรงนี้จาก สอง อิเล็กตรอน สองคูณสาม ก็เท่ากับ หก อิเล็กตรอนค่ะ อ่า ตรงนี้นะคะ หน้าคลอไรด์ออน สองคูณสาม ก็เท่ากับ หก ค่ะ อ่า เสร็จแล้วก็จับรวมอิเล็กตรอนลบกันหมดไปนะคะ ที่เหลือก็จับรวมได้เป็น สอง ซี อาร์ สาม บวกนะ บวกกับตัวนี้ค่ะ สาม คลอรีนค่ะ บวกกับ เจ็ด โมเลกุลของน้ำนะคะ อ่า ได้เป็น ซี อาร์ สอง ไดโครเมตไอออนนะคะ อ่า ซี อาร์ สอง เอ่อ โอ เจ็ด สอง ลบบวก หก คลอไรด์ไอออนค่ะ บวกกับ สิบสี่ โปรตอนนะคะ อ่า หน้าโปรตอนก็คือเลข สิบสี่ นะคะ อันนี้ก็คือสมการที่ดูแล้ว ถ้าอยากจะตรวจสอบประจุอีกก็ได้นะคะ ถ้าในกรณีที่โจทย์อาจจะถามต่อ อาจจะถามประจุไฟฟ้าของสารตัวใดตัวหนึ่งนะคะ อ่า เราลองดูตัวนี้ค่ะ อันนี้ประจุก็คือ เป็น สองคูณสาม เป็นบวกหกค่ะ อ่า อันนี้ ศูนย์ ศูนย์ ประจุไฟฟ้ารวมด้านนี้ก็คือบวกหกนะคะ ประจุไฟฟ้าด้านนี้ค่ะ อันนี้เป็นลบสองค่ะ หกคูณลบหนึ่งเป็นลบหกค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบวกสิบสี่ บวกสิบสี่ บวกกับลบหก บวกกับลบสอง ก็คือบวกหกนั่นเองนะคะ นั้นสมการนี้ดุลได้ถูกต้อง จำนวนอะตอมเท่ากัน จำนวนประจุไฟฟ้าเท่ากันนะคะ อ่ะ อันนี้ก็ยังเป็นโจทย์เรื่องการดุลสมการรีดอกซ์นะคะ ก็เป็นตัวอย่างของการดุลโดยใช้ครึ่งปฏิกิริยา สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ